ปัจจุบันชีวิตเรา อยู่ในอาคารอยู่ในรถ เราไม่ค่อยเผชิญกับแสงแดด เราไม่ค่อยรับพลังงานจากแสงแดด อาจจะเรียกได้ว่าพลังงานแสงแดดเนี่ยถูกละเลย หรือถูกลืม ในท่ามกลางวิกฤตความเร่งรีบของเด็กผู้ใหญ่ตื่นมาก็ต้องรีบขึ้นรถไปรอ เพื่อไปถึงปลายทาง เสร็จแล้วเราก็ต่ออยู่ในอาคาร ตกเย็นเราก็ขึ้นรถรีบมารับลูกหรือตรงกลับบ้าน นะครับ งั้นในไซเคิลนี้ในวงจรนี้เนี่ยเราก็พลาดโอกาสที่เราจะไปรับแสงแดดในยามพระอาทิตย์ขึ้น และพลาดในการรับพลังงานแสงแดดในยามพระอาทิตย์ตก หลายๆคนมักจะตั้งคำถามว่าเวลามาติดตามกับผมเนี่ยทำไมหนึ่งในคำถามก็คือ ผมมักจะถามว่าวันหนึ่งโดนแสงแดดกี่นาที นะครับ วันนี้เรามาลอง ไขข้องตรงนี้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเพิ่มภูมิต้านทานปอดเนี่ย พลังแสงอาทิตย์เนี่ย มีบทบาทอย่างไร แล้วทำให้เราจริงๆแล้วแข็งแรงได้มากกว่าเดิม โดยที่เราไม่ต้องลงทุน โดยที่เราไม่ต้องเสียเงิน โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งอาหารเสริมที่ขายกันออนไลน์ เรามาลองดูกันครับ สวัสดีครับ หมอวินัยครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไปเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น ผมพยายามพูดช้านะครับ เพราะว่า target ของผมเนี่ยก็คือคนรากหญ้า ดังนั้นถ้าเราพูดเร็วใช้ศัพท์ ที่มันมีทางการแพทย์เนี่ย หลายๆคนเนี่ยอาจจะตกหล่นหรือเบื่อได้นะครับ หลายคนก็ถามผมว่าทำไมไม่ทำคลิปสั้น ไม่ใช่จริตผมฮะ จริตผมคือทำยาวๆ พยายามที่อธิบายให้เห็นภาพ เพราะว่ารู้ไปแล้วจะได้จบเรื่องนี้แล้วก็โดนหน้าเรื่องต่อไปเลยนะครับ งั้นก็ไม่แปลกว่าทำไมคนดูไม่ได้มากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาต้องการคำตอบจริงๆ หรือเขากำลังประสบปัญหาจริงๆ นั้นผมตั้งใจทำเพื่อสำหรับคนที่กำลังมองหาคำตอบ โอเคไหมครับ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าอีกสิบปีข้างหน้า ถ้าสภาพอากาศยังคงเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าปัญหาโรคปอดทางเดินหายใจ อาจจะเป็นปัญหาที่กวนใจเรา นี่เรามาลองเริ่มกันครับ ก่อนอื่นให้เรารู้ก่อนว่า มนุษย์ปัจจุบันแม้กระทั่งเด็ก เรารับพลังงานแสงอาทิตย์น้อยลงเรื่อยๆ เพราะไลฟ์สไตล์เรา เพราะชีวิตเราที่อยู่ในอาคารอยู่ในตึก มีรายงานมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างรายงานล่าสุดอย่างปี สองพันยี่สิบสี่ ที่แสดงให้เห็นว่า แม่ที่เริ่มสัมผัสกับแสงแดดตั้งแต่ก่อนคลอด จนกระทั่งเอาเด็กไปสัมผัสแดดหลังคลอด ลดโอกาสการเกิดภูมิแพ้ ภูมิแพ้ผิวหนังและหอบหืดในเด็ก วัยอายุ แปด ขวบถึง เก้า ขวบได้ นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีรายงานนะอย่างตัวอย่างโควิดเนี่ยรายงานในอินโดนีเซีย รายงานในอเมริกานะครับ ว่าอะไรครับว่าการที่คนไข้สัมผัสแสงแดดในช่วงป่วยโควิด สามารถลด อัตราการนอนโรงพยาบาล หายได้เร็วขึ้น กลับบ้านได้เร็วขึ้นนะครับ และลดผลแทรกซ้อน เอาตัวอย่าง paper หรือว่างานวิจัยสั้นๆ สอง สองอันเนี่ยมาให้เราดู ซึ่งตีพิมพ์เนี่ย สองสาม ปีที่แล้ว ผมอ่านแล้ว แล้วผมก็เชื่อตรงนี้มาตลอด และโชคดีว่ามีคนมาทำเรื่องแสงแดดบ้านๆเราเนี่ยแหละครับ ไม่ต้องลงทุนอะไร นะครับ และผลมันดีมาก ผมก็เลยเอามาต่อยอด อ่ะ สาม ผมรู้ว่าถึงจุดนี้เรารู้อยู่แล้ว ว่าประโยชน์ของแสงแดดเนี่ยมันดีอย่างไร ประโยชน์ของพลังงานที่ได้จากแสงแดด หนึ่ง <coughs> มันทำให้กระดูกเราแข็งแรง อันนี้ผมเชื่อว่าเรารู้อยู่แล้ว สอง มันทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรง ผมก็เชื่อว่าเรารู้อยู่แล้ว เราได้ผ่านความรู้ตรงนี้มามากมาย สาม แสงแดดเนี่ยกระตุ้นให้เราหลับได้เร็วขึ้น สี่ แสงแดดทำให้เราตื่นตอนกลางวันได้มากขึ้น มีสมาธิ มีการจดจ่อได้มากขึ้น ห้า แสงแดดทำให้เรามีพลัง นะครับ มีพลังนะ มี energy ในตัวได้มากขึ้น ผมเชื่อว่าเรารู้อยู่แล้ว แล้วก็หก แสงแดดเป็นตัวกระตุ้นภูมิต้านทานที่ดี นะฮะ ลดสารอักเสบ เพิ่มภูมิต้านทานเราได้ดี ทำให้เราสู้กับเชื้อโรค หรือสู้กับการอักเสบในร่างกายได้ดี ผมเชื่อว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะทบทวนอีกนิดหนึ่งสำหรับคนที่รู้อยู่แล้ว อยากอยากให้ผมแตะข้อมูลตรงนี้ ก่อนอื่นแนะนำนิดหนึ่งก็คือแสงแดดเนี่ย เป็นแสงที่มีพลัง มีพลังงาน ใช่ไหมครับ ซึ่งแสงเนี่ย มันก็มี มีค่าที่เรามองได้ กลุ่มแสงที่เรามองเห็นด้วยสายตาเปล่า แล้วก็มีกลุ่มแสงที่เรามองไม่เห็น ด้วยสายตาเปล่า ใช่ไหมครับ อย่างยกตัวอย่าง เอ่อ เรนโบว์นะครับ ก็จะมีเจ็ดสีใช่ไหมครับ อันนี้เรามองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ยังมีแสงอีกหลายชนิดที่เรามองไม่เห็น เช่น ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี อ่ะ โอเค อินฟราเรดทั้งหลายนะครับ ทีนี้แสงพวกนี้เวลามันวิ่งลงบน มาสู่โลกเราเนี่ย มันก็ วิ่งผ่าน ด้วย เขาเรียกอะไรฮะ wavelength มันจะมี wavelength ของมัน ความถี่ ความถี่กว้าง ความถี่สั้น ใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาแสงแดดมาชนร่างกายมนุษย์ ไอตัวที่เป็นความถี่สั้นๆมันก็อาจจะจบได้แค่ที่ผิวหนัง มันไม่ทะลุทะลวงไปถึงอวัยวะภายใน แต่แสงคลื่นความ wavelength ที่มันกว้างๆมันอาจจะทะลุทะลวงไปถึงอวัยวะภายในได้ ยกตัวอย่างใช่ไหมครับเช่นไปถึงกระดูกเราก็ได้ นะ ผมไม่ลงลึกว่าแสงแบบไหนอยู่เบื้องแบบตื้นๆนะฮะแสงแบบไหนเอ่อเข้าไปถึงในร่างกายกระตุ้นได้แต่เราผมอยากให้เรา เรา admire หรือเราแบบ เราชอบหรือเราผมไม่รู้ admire แปลว่าอะไรนะเราเราตระหนักหรือเราว้าวกับแสงแดดหน่อยว่าเฮ้ยมันมันเป็นพลังงานธรรมชาติจริงๆนะ ที่เหมือนกับมันมาเสียบชาร์จในตัวมนุษย์อ่ะเหมือนเราเป็นโทรศัพท์เนี่ยแล้วมันเสียบชาร์จเราทำให้เราชาร์จได้ มันไม่ใช่แค่ชาร์จด้วยพลังอย่างเดียวมันกระตุ้น ร่างกายนะฮะอ่ะเราไปสู่หัวข้อต่อไปก่อนแสงแดดเนี่ยนอกเหนือจากมันทะลุทะลวงเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ย มันกระตุ้นชาร์จเราไม่พอนะมันสร้างการเปลี่ยนแปลงในฮอร์โมนในร่างกายได้ มันสร้างการสื่อสารสื่อประสาทในร่างกายได้ ทีนี้ แสงแดดพวกนี้จริงๆเนี่ยมันมีความสำคัญและมันมีกลไกที่ซับซ้อนมากที่ธรรมชาติไม่รู้ใครสร้างสิ่งพวกนี้ขึ้นมานะแต่มันมี ความสำคัญต่อ มนุษย์ร่างกายมนุษย์อยู่ยาวนานมาก โอเคไหมครับดังนั้นมนุษย์เราเนี่ย พึ่งแสงแดดมาก ต่อการเจริญต่อการดำรงชีวิต งั้นแสงแดดจริงๆก็เปรียบเสมือนอาหารอันหนึ่งที่มนุษย์เราเนี่ยไม่ควรขาดหรือขาดไม่ได้ แต่เป็นที่น่าเศร้าว่าไลฟ์สไตล์ปัจจุบันทำให้เราห่างจากแสงแดดเหล่านี้และไปพึ่ง อะไรฮะวิตามินธรรมชาติวิตามินดีสังเคราะห์นะครับวิตามินนู่นวิตามินนี่ในรูปแบบแคปซูล ซึ่งคนไข้หลายคนก็ถามผมผมก็พยายามจะบอกเขาว่าแสงแดดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิตามินดี เขาเข้าใจนะมันเป็นพลังงานอันหนึ่ง หลายคนบอกผมว่ากินวิตามินดีอยู่แล้วค่ะเลยไม่อยากโดนแสงแดดนะผมก็พยายามจะบอกเขาว่าเฮ้ยแสงแดดมันไม่ใช่ มันไม่ใช่จิ๊บจอยนะมันไม่ใช่มีแค่วิตามินดีอ่ะพูดเห็นภาพเนอะ มันเป็นพลังงานมหาศาลที่มันกระตุ้นร่างกาย ให้ มีการเปลี่ยนแปลงภายในในระดับโมเลกุล มันซ่อมแซมเราได้โอเคนะอ่ะโอเคนะผมผมพยายามจะพูดบ้านๆนะอ่ะพยายามตามผมให้ทันหน่อยผมพยายามจะให้เราเห็นภาพว่า พอฟังเสร็จอ่ะผมอยากให้เราว้าวว่าโอ้โห เรามองข้ามสิ่งใกล้ตัวนี้ไปได้อย่างไรเนี่ยผมอยากให้เราเกิดขนาดนี้เลยว่าเอ้ยเรามองข้ามมันไปได้ยังไงเนี่ย ตัวกระตุ้นภูมิต้านทานง่ายๆที่ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้มนุษย์เนี่ยเราเรามองข้ามมันไปได้ไงอ่ะเราหันกลับมารณรงค์กันใหม่ไหมเหมือนคนยุคเก่าอ่ะโอเคนะดังนั้นแสงแดดพวกนี้เวลามันทะลุทะลวงไปถึงร่างกายแล้วเนี่ยมันไปถึงแหล่งผลิตพลังงานเราเรียกไมโตคอนเดรีย มันเข้าไปถึงระดับเซลล์เลยนะมันกระตุ้นให้เซลล์พวกนี้ผลิตพลังงาน นะเหมือนกับชาร์จแบตเราก็จะรู้สึกมีพลังนะฮะ มันกระตุ้นให้เราไงฮะให้เราตื่นโดยอะไรฮะมันกระตุ้นให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลเรามา ระงับเมลาโทนินให้เราแบบไม่ง่วงนะฮะ นอกเหนือจากนี้มันกระตุ้นอะไรฮะมันกระตุ้นม้าม แสงแดดที่ผ่านเข้าตาเนี่ยขึ้นไปที่สมองลงไปที่ม้ามให้ผลิตภูมิต้านทาน นะครับ แสงแดดนี้ นอกเหนือจากนี้เข้าไปปุ๊บไปกระตุ้นฮอร์โมนผ่านวิตามินดีนะไปกระตุ้นกระดูกเรากระตุ้นไขกระดูกเรานะครับให้ผลิตฮอร์โมนทั้งหลายนะ แสงแดดยังกระตุ้นให้เราอารมณ์ดีด้วยกระตุ้นให้เรามี สารคัดหลั่งเราเรียก happy hormone เซโรโทนินในในหัวทำให้เราอารมณ์ดีรู้สึกตื่นรู้สึกยิ้มนะฮะ โอเคไหมฮะงั้นทั้งหมดทั้งพวงเนี่ยผมกำลังจะบอกเราว่าแสงแดดเนี่ย มันไม่ได้จบแค่วิตามินดีมันไม่ได้จบแค่กระดูก มันเป็นตัวชาร์จร่างกายที่ดีมาก เบรกนิดนึงคือสำหรับหลายคนที่บอกว่าอ๋อ เราไม่อยากโดนแดดเรากลัวดำหรือเรามีข้อห้ามไม่สามารถโดนแดดได้อันนี้ โดนแดดเช้าโดนแดดเย็นเราไปดูมันมีวิธีที่มันไม่ดำอ่ะโอเคเราเป็นโรคหมอไม่ให้โดนแดดเป็นโรคหมอให้โดนแดดได้ แต่มันจะเป็นแดดเช้าที่มันไม่แดดจัดเกินนะปริมาณ ยู วี ไม่ได้สูงเกิน ก่อนที่จะไปลงลึกอีกนิดนึงกลับมาแล้วผมแนะนำยังไงสำหรับใครฟังถึงจุดนี้ก็คือคนไข้ผมทุกคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่มาด้วยเรื่องภูมิแพ้เรื้อรังเสมหะในลำคอเรื้อรังนะรู้สึกไอคันคอโดยไม่ทราบสาเหตุตรวจมาแล้วทุกอย่างนะครับหรือคนไข้ที่เป็นโรคปอดเอง นะครับผมขอเลยนะครับ ใช้คำว่าบังคับคนไข้ผมนะครับบังคับกึ่งๆบังคับว่านอนเร็วตื่นเช้าโดนแดด นอนเร็วก็อย่างที่เราพูดในคลิปก่อนๆตื่นเช้าเราพูดไปแล้วแต่โดนแดดออกมา อาบแดดเหมือนฝรั่ง ขอแค่ไหนขอแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีมากกว่านี้ก็ไม่เกิดประโยชน์น้อยกว่านี้ก็ไม่เกิดประโยชน์ สิบถึงสิบห้า นาทีอาบแดดอยู่จะนั่งอาบแดดก็ได้อยู่จะเดินแกว่งแขนก็ได้ อะไรก็ได้ให้มันรู้สึกร้อนหน่อยแดดช่วงไหนบ้านเราก็หกโมงครึ่งก็ออกแล้วครับแดดช่วงนี้นะหกโมงครึ่งเจ็ดโมงก็สวยแล้วครับลองดูเลยครับแต่ว่าถ้าแดดถ้ามันร้อนจัดจนไม่ไหวก็ก็เลี่ยงแต่ถ้าแดด เรารู้อยู่แล้วนะแดดเช้าๆมันเป็นแดดที่แบบกำลังดีเลยไม่ร้อนเกินนะครับ เพราะอะไรครับพอพอเราได้แสงแดดเนี่ยตาเราเนี่ยเวลามันโดนแสงแดดมันแสงแดดนั้นไปกระทบจอประสาทตาปุ๊บมันส่งสัญญาณขึ้นสมองสมองเราเนี่ยเป็นไงครับมันตื่นเลย มัน kick start เหมือนเรากินกาแฟแก้วหนึ่งเลย แดดเนี่ยเป็นยิ่งกว่ากาแฟอีกนะครับ มันทำให้เราตื่นอย่างนี้เลย นะ ผมเชื่อว่าเราหลายคนคงผ่านตรงนี้มา เราตื่นมาปุ๊บ ผู้หลักผู้ใหญ่จะบอกเลยฮะ สมัยก่อน ตื่นมาปุ๊บ ออกข้างนอกไปยืนที่ระเบียง เป็นไงฮะ เวลาเราเริ่มมองแสงสว่าง สักพัก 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 จากง่วงๆ เราก็จะเริ่มตื่น เราก็จะเริ่มมีพลัง เห็นไหมฮะ โบราณเขาพูดอะไรมาเนี่ย ผมกลับหลังๆกลับมาเริ่มดูจริงนะฮะ แล้วก็มันก็มีวิทยาศาสตร์มา มาเติมความเชื่อนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เสียหาย เราไม่ต้องเสียเงินอะไร และจากประสบการณ์ผมมันใช้ได้จริง โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นเนี่ยที่มาหาผมด้วยเรื่องไอเรื้อรังภูมิแพ้เรื้อรังเนี่ย ผมก็จะบอกพ่อแม่เสมอนะว่า เด็กพวกนี้ชีวิตมันยังไม่เริ่มเลย จะไปเข้าตะกร้ารักษากินยาพ่นยาสเตียรอยด์สุดท้ายต้องไปผ่าตัดไปจี้อะไรอย่างเงี้ย ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดู อะไรที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ใช้กับตัวนะ ผมผ่านมาหมดแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่ายาหรือการพ่นยามันไม่ได้ช่วยเราแบบยั่งยืน การช่วยยั่งยืนคือการปรับไลฟ์สไตล์ นี่คือชัวร์การันตี แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปจี้จมูกเขาก็การันตีคุณแค่ปีเดียว สองปี เขาก็อาจจะบอกว่ามันก็กลับมาใหม่ได้ งั้นเราเสียเงินเสียเจ็บตัวไปเพื่อ เรามาเลือกอะไรที่มันยั่งยืนไหมนะครับ และยิ่งในยุคนี้เนี่ย สภาวะภูมิแพ้ สภาวะปอดมันมามากขึ้นเรื่อยๆ เราก็ต้องหันมาถามไหมว่าอะไรที่มันยั่งยืน และผมก็พูดอยู่เสมอ คลิปผมก็จะพูดเสมอว่า ไม่ต้องไปแฟนซีมาก โรคที่มันยากๆ เรารู้ว่าเราต้องรักษาอะไร แต่ก่อนที่จะไปถึงนั้นน่ะ เราคนไข้อะ พื้นฐานเราขอให้แน่นก่อนไหม นอน ตื่น แดด เอาแค่นี้ก่อน ใช่ไหมอ่ะ วันนี้กลับมาเรื่องแดด เห็นภาพนะ งั้นแดด สิบถึงสิบห้า นาที ผู้สูงอายุดีมากเลยครับ เอาเลยครับ คนไข้ที่เป็นหลอดลมโป่งพองหอบหืด ผมเชื่อว่ามันได้มากกว่าปอด นะครับ อ่ะ สำหรับผู้สูงอายุให้รู้เลยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยเขามีการเก็บวิจัยนะ การติดเชื้อมากที่สุดเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่อากาศหนาว นะครับ อาการโอกาสเสียชีวิตมากที่สุดมันเกิดในช่วงฤดูหนาว ตรงกันข้ามการติดเชื้อโอกาสเสียชีวิตเกิดน้อยในช่วงฤดูร้อน จริงๆมันอธิบายได้จากหลายกลไก แต่หนึ่งในกลไกนั้นก็คือว่าช่วงที่เราสัมผัสกับแดดเนี่ยร่างกายมันกระตุ้นภูมิต้านทาน นะครับ มันทำให้เราติดเชื้อง่ายป่วย เอ้ย ติดเชื้อยากป่วยยาก เพราะแดดเป็นตัวกระตุ้น โอเคไหมครับ งั้นผู้สูงอายุเหมือนกันครับ สิบถึงสิบห้า นาที หกโมงครึ่ง เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง whatever ลองไปดูที่บ้านเรานะครับ ถ้าแดดไม่ร้อนจัดไปอาบแดด ก่อนที่จะไปต่อ ผม ให้ตัวอย่างอันหนึ่ง ปีที่แล้วผมมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศประเทศหนึ่งที่เป็นภูเขานะครับแล้วก็ผมก็ได้ไปสัมภาษณ์แต่ว่าเขาไม่อยากให้ผมอัด เวลาผมไปเที่ยวผมก็พยายามจะไปตามชุมชนอย่างเงี้ยแล้วลองไปถามดูว่า เคล็ดลับการมีสุขภาพที่ดียังไงผมก็จะเริ่มด้วยคำถามนี้นะว่าประชากรชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่กันถึงอายุเท่าไหร่ก็ชุมชนนี้ก็บอกเก้าสิบห้า ป่วยกันมากน้อยแค่ไหนมีภูมิแพ้ไหมนะที่ผมอยากพยายามจะเซอร์เวย์ ก็สั้นๆเลย เขาไม่ค่อยรู้จักคำว่าภูมิแพ้ทั้งๆที่ หุบเขาเขาเนี่ยเต็มไปด้วยถนนฝุ่นนะ การเผาหญ้าเผาเกษตรกรทั้งหลายสารเคมีแต่ภูมิแพ้เขาไม่ค่อยมี แล้วก็เขาตายยากเขาอยู่ยาวนะเพราะว่าเขาเดินเยอะแล้วก็เขาโดนแดดเยอะ โควิดถามเขาว่าช่วงโควิด ชุมชนเขาเป็นไหมเขาบอกไม่เป็นเลย ไม่เป็นเลยอย่างมากก็แค่ไข้หวัดแล้วถามว่าต้องกินยาต้องไม่เลยครับคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เขามีสุขภาพที่ดีคือการที่เขาโดนแดดเขาใช้ชีวิตกับแดด นะครับ ก็ไม่ต่างจากคนต่างจังหวัดบ้านเราชาวไร่ชาวนาพวกนี้เขาก็ไม่ได้ป่วยแล้วก็พวกนี้เนี่ยเขาอยู่กับแดดค่อนข้างมาก นะครับแต่ก็ยอมรับว่าเขาก็ไปเสี่ยงกับอีกกลุ่มโรคหนึ่งแต่อย่างน้อยโรคทางเดินหายใจเขาเป็นน้อยกว่าถ้าเขาไม่สูบบุหรี่ โอเคงั้นกลับมาที่แดด ถึงจุดนี้เราทุกคนเคลียร์งั้นสุดท้ายผมก็อยากจะรณรงค์ให้เราเนี่ยโดยเฉพาะผู้ผู้สูงอายุพ่อแม่ที่มีเด็ก หากิจกรรมนะครับ ไปใช้เวลาในแดดสักสิบถึงสิบห้านาทีขอสิบถึงสิบห้าไม่มากกว่านี้ไม่น้อยกว่านี้ สำหรับพ่อแม่ก็อาหารเช้าเด็กถ้าสมมุติเป็นไปได้ก็ กางโต๊ะนั่งกิน breakfast อาบแดด สร้างค่านิยมใหม่ให้เด็กรู้จักแดดมากขึ้นนะครับ แรกๆเขาอาจจะ ต้านเรานิดนึงด้วยร้อนด้วยอะไรก็ค่อยๆคุยกับเขาด้วยเหตุด้วยผลนะครับ สองก็คือ การมีกิจกรรมแดดเนี่ยถ้าตอนเช้าไม่สะดวกก็เป็นตอนเย็นได้ สาม การใช้ยาวิตามินดีเพื่อทดแทนพลังงานจากแดด อย่างที่ผมพูดไป แดดไม่ใช่เท่ากับวิตามินดีแดดมีอะไรมากกว่านั้นนะครับงั้นพลังงานที่เราได้ เราไม่ได้ต้องการแค่วิตามินดีเราต้องการสาร เคมี เราต้องการสารสื่อประสาทเราต้องการสารกระตุ้นภูมิต้านทานที่มากกว่าวิตามินดีโอเคนะครับงั้นถามว่าสี่กินวิตามินดีคู่กันได้ไหมได้ครับคนที่มีข้อบ่งชี้กินเลยครับไม่มีข้อห้าม แต่อย่างน้อยเราต้องตั้งต้นด้วยโดนแดดก่อน โอเคนะครับดังนั้นผมย้ำอีกที การโดนแดดมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องเสียต้นทุนอะไรเลยนะครับแล้วมันง่าย แล้วเชื่อผมนะครับเชื่อเลยครับ ลองทำดูสักสองอาทิตย์ แล้วรู้สึกยังไงอาจจะพิมพ์มาบอกก็ได้ครับแต่ผมอาจจะไม่ได้ตอบนะพิมพ์บอกพิมพ์แบ่งประสบการณ์เพื่อกับคนอื่นที่กำลังประสบปัญหาเรื่องปอดทางเดินหายใจลองดูสิครับว่าเออมันรู้สึกดีขึ้นไหมนะครับเพราะผมผ่านมากับตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันใช้ได้มากโดยที่เราไม่ต้องเสียอะไรเลย นะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับหากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัยสามารถสั่งผ่าน ไลน์ Official ได้จะมีเจ้าหน้าที่ประสานในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับสีภาษาค่อนข้างง่ายลองไปอ่านดูนะครับแล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอดเพราะอีกสิบปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม